สวัสดีครับ อ่า ตอนนี้สี่ทุ่มสิบห้านะครับ สดๆครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่อ่างเก็บน้ำห้วยวังนองนะฮะ อยู่ในเขตอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ นี่ เป็นจุดตั้งแคมป์ที่ ไม่มีใครมานะฮะ มีแต่ผมเนี่ยฮะ เป็นบ้ามาเดียววันนี้นะครับ โอเค เดี๋ยว ไม่รู้จะเห็นบรรยากาศไหมนะครับ ก็คือ รอบตัวผมตอนนี้ก็จะเป็นภูเขาทั้งหมดเลยนะครับ ภูเขาแล้วก็น้ำนะครับ มันจะมืดๆนะครับ มืดเนี่ยนะครับ ไม่มีอะไรเลย มีแค่เต็นท์ผมอยู่ตรงนี้คนเดียวนะครับ จอดรถไว้ด้านข้างนะครับ ด้านข้างเต็นท์เห็นตลอด เราไม่มีใครเลยนะครับ แล้วผมมาคนเดียวนะครับ มีเต็นท์เดียว คนเดียวนะครับ ถ้าจะถามว่ากลัวไหม ก็กลัวครับ กลัวมากนะครับตอนนี้ เพราะไม่มีอะไรเลย ไม่รู้จะให้ดูอะไรนะครับ เพราะมันมืดนะครับ เป็นอ่างเก็บน้ำห้วยวังนองนะฮะ อยู่ในเขตอำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ดครับ เป็นจุดกางเต็นท์นะครับ ก็ไม่ใช่จุดกางเต็นท์หรอก แต่ว่ามัน มันสวย ผมมาเจอแล้วมันสวย มันน่ามาตั้งแคมป์ดีนะครับ ผมก็เลย มานะครับ อ่า อุ้ย มีนี่ด้วย <laughs> นะครับ มาคนเดียวนะครับ ไหนวะ อ่า เนี่ยฮะ คนเดียว ตอนนี้กำลัง ก็กำลังนั่ง นั่งชิวๆคนเดียวนี่ฮะ มันไม่เห็นวิวอะไรหรอก มันมืดแล้วฮะ ก็มองไปไม่เห็นอะไรแล้ว นะครับ ก็ต้องรอพรุ่งนี้เช้านะครับ รอพรุ่งนี้เช้า แต่วิว วิวสวยแน่นะครับ พรุ่งนี้เช้า เพราะผมเคยมารอบนึงตอนหน้าหนาว นะครับ มาหน้าหนาวสวยสวยครับ นะครับ ถ้าใครอยู่แถวนี้นะครับ แถวยโสธร กาฬสินธุ์นะครับ ร้อยเอ็ด ก็โซนนี้มาได้นะครับ อีกที่หนึ่งเห็นที่อะไรนะ ที่เลืองนกทานะฮะ ห้วยอะไรสักอย่างนี่แหละ มีเห็น เห็นสมาชิกหลายๆท่านโพสต์อยู่ ห้วยอะไรลิงโจรหรือเปล่านะครับ ห้วยลิงโจรนะครับ ที่เลืองนกทานะครับ ตรงนั้นคนก็ไปเยอะนะครับ แต่รู้สึกว่านี่ก็ ก็สวยไม่แพ้กันนะครับ สามารถมาได้ นะครับ เป็นอ่างเก็บน้ำห้วยวังนอง อำเภอหนองพอกนะครับ ห้วยวังนองมี มี มีที่หนึ่งก็คือที่ อ่า อะไรนะ ที่อุบลราชธานีครับแหล่งท่องเที่ยวที่ อ่าที่เรานักแคมปิ้งที่จะนิยมมากันนะครับ คือที่ผมมาก็เพราะว่า มันสวยผมผมเห็นว่ามันสวยดีนะครับ มันสวยมันรายล้อมไปด้วยภูเขานะครับ แล้วก็มีน้ำตรงกลาง แล้วมันก็มีเหมือนเป็นหาดนะฮะเป็นหาดยื่นนะครับ ยื่นออกมาจาก จากฝั่งนะฮะ เหมือนเหมือนเป็นเกาะเล็กๆอะฮะเออมันยื่นมันสามารถขับรถลงมาได้ นะครับ มันสามารถขับรถลงมาได้ ผมก็เลย ขับรถจากบ้านมาประมาณ แปดสิบเก้าสิบ กิโลเมตรมาที่นี่นะฮะ นะครับ แล้วตอนนี้ผมอยู่คนเดียวมากางเต็นท์คนเดียว ซึ่งไม่มีอะไรเลย มีแต่เสียงกบเสียงเขียดเงี้ยฮะถามว่าน่ากลัวไหมมันก็น่ากลัวน่ากลัวมากๆนะครับ สำหรับคนที่กลัวคงคงคงไม่กล้าครับถ้าใครกลัวๆนะ แต่ผมก็ได้เนี่ยย้อมย้อมใจเข้าไปนิดนึงก็เลย <laughs> ก็เลยเออมีแรงสู้กับความกลัวนะฮะ นะครับให้ดูนิดเดียว เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับรอดู คือวันนี้ผมมาถ่ายคลิปนั่นแหละนะครับตั้งใจมาถ่ายคลิปเดี๋ยวรอดอรอดูคลิปเต็มพรุ่งนี้นะครับ อ่าไม่ใช่พรุ่งนี้ดิ วันสองวันนู่นแหละเพราะว่าผมต้องใช้เวลาตัดต่ออีกนะครับตัดต่อก็ไม่นานหรอกฮะก็ถ้าตัดพรุ่งนี้ก็เสร็จพรุ่งนี้ ขึ้นอยู่กับว่า ฮะ ตกใจผมนึกว่าเสียงอะไร เสียงวัว นะครับ น่าจะเป็นวัวชาวบ้านเขา เขาเลี้ยงเขาล่ามทำไมมันไม่มีแสงไฟบ้านคนเลยนะแต่ว่ามันมีเสียงวัวครับ คือมันไม่มีบ้านคนนะแต่ว่ามันมีเสียงวัว เนี่ยถ้าถ้าถ้าบ้านคนเลี้ยงวัวเขาก็ต้องเปิดไฟใช่ไหมฮะ เนี่ย มันมันไม่มีบ้านคนเลยนะครับ เนี่ยถ้าผมกลับกล้องไปใช่ไหม มืดเลยเห็นไหม มืดตึ๊บเลยนะเพราะว่าข้างหน้าผมนี่คือ ตรงนี้เป็นน้ำเนี่ยข้างหน้าผมคือน้ำนะครับเปิดไฟให้ดู เนี่ย เนี่ย ตรงนี้เป็นน้ำนะฮะ ก็คือตรงนี้เป็นเป็นเขื่อนเขื่อนเล็กๆนะครับ เนี่ยข้างหน้าผมคือน้ำหมดเลยที่มันมืดนี่คือน้ำหมดเลย นะครับเป็นน้ำนะครับเนี่ยน้ำ เขียบมานี้ก็คือเต็นท์ผมแล้ว ฮะ นะฮะแล้วไม่มีใครเลยนะครับมืด เพราะว่ามันมันไม่ใช่จุดท่องเที่ยวนะฮะ แต่ ด้วยธรรมชาติของที่เนี่ยมันสวยผมก็เลยเลือกมานะครับ อ่าอยู่ที่ไหนอยู่ที่อ่างเก็บน้ำห้วยวังนองนะครับ อ่าเป็นพื้นที่ของอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับอ่าตรงนี้มันจะเป็นรอยต่อสามจังหวัดครับมุกดาหารร้อยเอ็ดแล้วก็กาฬสินธุ์นะครับ เป็นสามเหมือนเหมือนสามเหลี่ยมทองคำฮะ เหมือนสามเหลี่ยมทองคำที่เชียงรายครับแล้วก็ไทยลาว พม่าอย่างเงี้ยฮะ โอ้อย่าถามอย่างนี้ดีครับผมก็กลัวอยู่นะครับ <laughs> เออผมไม่อยากอ่านคอมเมนต์เลย <laughs> คือถ้าเจอก็มีครับแต่ถ้าไม่เจอก็แสดงว่าไม่มี นะฮะแต่ตอนนี้สี่ทุ่มแล้วผมยังไม่เจอนะครับ ขอบคุณครับ ระวังด้วยนะครับ ก็ ก็ระวังอยู่ครับ ผมก็มี อ่า มีอุปกรณ์ประจำกายอยู่ ถ้ามีอะไรเข้ามานี่ก็ นะครับ <chuckles> ก็พร้อม คนเดียวครับ อยู่คนเดียวครับ ไม่มีใครครับ ไม่มีแฟน ไม่มีเพื่อนครับ มาคนเดียวนะครับ อ่า ใครส่องไฟใส่ผมไม่รู้ครับ ไม่นู่น โอ้ ชาวบ้านมา มา เขาเรียกว่าอะไรอะ ที่เขาปักเบ็ดไว้อะครับ ที่เขาปักเบ็ดไว้แล้วเขา อะไรอะ เขามา เขามาดูเบ็ดเขาหรือเปล่านะครับ เขาส่องไฟมาที่ผมเมื่อกี้นะครับ อ่า เพราะตรงนี้เป็นหนองน้ำนะครับ เป็นหนองน้ำสาธารณะ ชาวบ้านสามารถมาหาปลาได้นะครับ แล้วตอนเย็นชาวบ้านก็ เขาก็ถอนเบ็ดไปตรงหน้าเต็นท์ เขาคงคิดว่าผมมากวนปลาเขา เขาก็เลยถอนเบ็ดไปแล้วนะครับ อา อยู่คนเดียวครับ ไม่มีใครเลยครับ หาอะไรมันอยู่ในเต็นท์ตอนดึก ๆ ก็คือตรงนี้นะครับ ถามว่าอันตรายไหม มันก็ไม่อันตรายครับ เพราะว่ามันอยู่ใน อ่า พื้นที่ของ อ่า อะไร เขาเรียกว่าอะไร ผมอ่านป้ายอยู่ตอนเข้ามาครับ คือมันเป็นพื้นที่ปิดอยู่นะครับ มันไม่ใช่พื้นที่ อ่า ที่ใครสามารถเข้าออกได้นะครับ ก็คือมันจะมีเจ้าหน้าที่อยู่ แต่ว่าเจ้าหน้าที่เขาจะอยู่ อยู่อีกจุดหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ที่อยู่ประจำที่นี่นะครับ แต่ว่าที่นี่ไม่ได้เปิดเป็น ถ อ่า เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ เป็นเจ้าหน้าที่ของเหมือน อ่า กรมอุทยาน เอ๊ย ไม่ใช่อุทยาน เขาเรียกว่าอะไรวะ อ่า กรมรักษาพันธุ์สัตว์ป่า อะไรพวกเนี้ยนะครับ ซึ่งไม่ใช่เจ้าหน้าที่ที่ดูแล อ่า ดูแลเรื่องการท่องเที่ยว หรือดูแลนักท่องเที่ยว อย่างเงี้ย ไม่ใช่ นะครับ <chuckles> พี่มาทำอะไร <chuckles> มาทำอะไร ผมมาตั้งแคมป์คนเดียวนี่แหละครับ มาขับรถมาจากในตัวร้อยเอ็ดครับ ในตัวจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ห่างจากที่นี่ประมาณ เก้าสิบ กิโลเมตร ขับมาตั้งใจมาคนเดียวนะครับ เพราะผม เพราะผมเห็นว่าตรงเนี้ยมันสวยนะครับ ตอนนี้มันมืดมันไม่เห็นหรอก แต่ว่ากลางวันน่ะมันจะสวยครับ เดี๋ยวผมจะลองโพสต์ภาพไว้ใน อ่า ชุมชนในยูทูบแล้วกันนะครับ ว่าตอนกลางวันน่ะมันสวยนะครับ เจ้าหน้าที่มีครับ ตรงนี้ไม่อันตรายนะครับ เพราะว่ามัน มัน มันไม่ได้มีใคร อ่า พลุกพล่านนะครับ มีแค่ชาวบ้านที่เข้ามาหาปลา ทำไมไม่นอนอยู่ในรถ ในรถเหรอครับ อืม ในรถก็นอนได้ครับ แต่ว่าผมกลัวมันร้อนเกินไป เพราะว่าถ้านอนในรถเนี่ย มันจะต้องเป็นหน้าหนาวนะครับ ที่จะเหมาะที่สุดกับการนอนในรถนะครับ ผมเคยมารอบหนึ่งนะครับ นอนในรถปีที่แล้วนะครับ นอนในรถได้ครับ เพราะว่าอากาศเนี่ยมันหนาว มันเย็น แม้เราจะปิดกระจกรถมันก็ยัง มันก็ยังเย็นนะครับ แต่ว่าตอนเนี้ยเนี่ยครับ ผมยังไม่รู้เลยว่าจะนอนได้ไหมในเต็นท์เนี่ยครับ เพราะว่า อ่า อากาศตอนเนี้ยมันถามว่าร้อนไหมก็ไม่ร้อนครับ แต่ว่ามันจะมีลม นะครับ ในนี้มันมีลม เนี่ย ลมมันพัดเห็นไหม เนี่ย ลม ลมนะเนี่ย เนี่ย อืม มัน มันก็นอนได้ แต่ไม่เย็น ไม่เย็นเหมือน เหมือน เหมือนปีที่แล้วที่ผมมาช่วง เอ่อ ช่วงปลายปีฮะ หนาวมาก หนาวแบบ อื้อหือ หนาวแบบ สุดๆอะ ตอนนั้นก็มาคนเดียวเหมือนกันครับ ตรงเนี้ย ตรงนี้ที่จริงผมก็ชวนเพื่อนน้อย แต่ว่า เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศอีกที โอเค รอดูคลิปตัดต่อแล้วกันครับ อีกรอบหนึ่งในช่องผมนะครับ ช่องบ่าวต้อมอ้อมทีบนะครับ รอ รอดู รอดูคลิปอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนเย็นผมก็ถ่ายไปแล้วแหละนะครับ เดี๋ยวต้องรอ รอเก็บฟุตพรุ่งนี้เช้าอีกรอบหนึ่งนะครับ มีทั้งมุมต่ำมุมสูงนะครับ อ่า โอเคครับ <laughs> ผมก็ไม่รู้จะถ่ายอะไรแล้ว เพราะว่ามัน มัน มันมืดมาก มันมืด มันไม่เห็นอะไรนะครับ เห็นแค่ตรงหน้าเต็นท์ผมนี่แหละนะครับ เนี่ย น้ำอยู่ตรงหน้าผมเลยครับ อ่า ชาวบ้านที่นี่เขามาหาปลาเขาบอกว่า ระวังน้ำมันขึ้นนะ เพราะว่าน้ำน่ะมันไหลลงมาจากภูเขาเรื่อยๆนะครับ เนี่ย น้ำมันปริ่มๆตรงเนี้ยนะครับ แล้วเต็นท์ผมอยู่นี่ เขาบอกว่าน้ำอ่ะอาจจะเข้าไปถึงเต็นท์ผมได้ เพราะว่าน้ำมันขึ้นทุกวันนะครับ เพราะช่วงนี้เป็นช่วงมรสุมพายุเข้า แล้วน้ำเนี่ยมันไหลมาจากภูเขาตลอดนะครับ แถวเนี้ยเป็นเขต อ่า หนองพอกนะครับ หนองพอกที่รอยต่อกับมุกดาหารเนี่ยครับ มันต่อกันแล้วมันเป็นน้ำจากภูเขา แต่วันสองวันเนี้ยฝนไม่ตก ผมว่าน้ำไม่น่าจะขึ้นหรอกนะครับ มันไม่น่าจะขึ้น แต่ชาวบ้านเขาก็เป็นห่วงนะครับ ขอบคุณครับที่เป็นห่วงนะ ชาวบ้านเขามาจับปลาตรงนี้ครับ เขาบอกว่าน้ำมันจะขึ้นนะครับ ถ้าขึ้นก็ไม่เป็นไรครับ ผมก็คงน่าจะรู้ รู้สึกตัวเนาะ ถ้าน้ำมันขึ้นนะครับ อันนี้ก็ที่หลับที่นอนผมนอนคนเดียวนะครับ ในนี้ ก็น่าจะนอนได้นะครับ น่าจะไม่อบอ้าวเกินไป ลมมันก็โกรกอยู่ เต็นท์ผมใช้เป็นเต็นท์ เค ทู นะครับ โมโตราดสีน้ำเงินนะครับ เนี่ยครับ ที่เลือกโมโตราดก็เพราะว่าไม่ใช่เพราะคุณภาพนะฮะ <laughs> เพราะว่าสีผมอยากได้สีน้ำเงินนะฮะ ก็เลยต้องเลือกโมโตราดนะครับ ถ้าเป็นรุ่น Explorer อะมัน สองพันห้าร้อย มัน มันไม่มีสีน้ำเงินนะครับ ผมจะได้ตัวนั้นแหละ แต่มัน มันไม่มีสีน้ำเงินนะฮะ เพราะรถ รถผมก็สีน้ำเงินนะครับ เนี่ย อ่า ผ้าใบก็สีน้ำเงิน สีน้ำเงิน สีน้ำเงินหมดแหละนะครับ อ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวรอติดตามชมคลิปนะครับ ในช่องผม จะติดตัดต่อประมาณไม่นานหรอกครับ ผมตัดต่อก็แป๊บเดียว เพราะว่าผมไม่ได้ทำละเอียดมากนะครับ ตัดก็ประมาณ สองสาม ชั่วโมงก็เสร็จนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าผมจะตัดวันไหนแค่นั้น เองนะครับ เป็นอ่างเก็บน้ำห้วยวังนองนะฮะ อยู่ในเขตอำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ด แต่ว่า รถเลยผ่าน ผ่านอำเภอเมยวดีมาประมาณไม่ถึงสิบกิโลเมตรนะครับ มันก็จะเข้าเขตหนองพอกนะครับ เข้าเขตหนองพอก ก็จะมาเจออ่างเก็บน้ำนี่แหละ สวยๆ เดี๋ยวรอดูความสวยงามของ อ่างเก็บน้ำห้วยวังนองพรุ่งนี้เช้านะครับ พรุ่งนี้เช้าอาจจะไม่ได้ไลฟ์นะ พรุ่งนี้เช้าอาจจะไม่ได้ไลฟ์นะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้ผมต้องเก็บฟุตความสวยงามของที่นี่เพื่อไปตัดต่อ อีกทีนึง นะครับ รอดูคลิปตัดต่อแล้วกัน นะครับ โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชม เดี๋ยว ให้ดูอีกรอบหนึ่ง นะไม่มีใครนะครับ อันนี้ผมไลฟ์ ผมไลฟ์แก้ แก้เหงา แก้ความกลัวนะฮะ เพราะมันมืดจริงๆ แล้วไม่มีใครเลย แล้วเพื่อนก็มา งี้นะ มันก็มา อื้อหือ ไอ้เพื่อน <laughs> มันบอกว่าที่นี่เออเยอะนะ ไอ้สัตว์ <laughs> นะฮะ โอเค ผมก็เลยย้อมไปแล้ว อันเนี้ย ย้อม ย้อมมานิดนึงนะครับ เพื่อจะได้หลับสบายๆ ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับ ที่ผมมาเพราะมันสวยจริงๆฮะ ผมก็เลยมา อยู่ใกล้บ้านนะครับ ไม่คิดว่าจังหวัดร้อยเอ็ดมันจะมี มี ไม่คิดว่าจังหวัดร้อยเอ็ดจังหวัดตัวเองจะมีที่สวยงามขนาดนี้นะฮะ ซึ่งผมไปถึงภาคเหนือนะ ขึ้นดอยนู่นดอยนี่ก็ ก็วิววิวก็แทบไม่แตกต่างนะครับ อย่างตรงเนี้ยผมว่ามันคล้ายๆปางอุ๋ง นะครับ ปางอุ๋งเมืองร้อยเอ็ดแล้วแหละนะครับ เดี๋ยวรอดูคลิป โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านครับ มาเจอกันคลิป คลิปถัดไปครับ โอ้ย แมง แมงเยอะนิดนึง นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ บ่าวต้อมอ้อมทีบครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ เออ แล้วมันกด มันกดหยุดตรงไหนอะ แล้วมันกดหยุดตรงไหนอะ เอ้า มันหยุดไลฟ์ยังไงครับ บอก บอกหน่อย มันหยุดไลฟ์ยังไงวะ หืม เอ้า มันกดหยุดไลฟ์ยังไงอะ อืม มันกดหยุดไลฟ์ยังไงครับ นี่ไม่เคยทำเนี่ย อ๋อ คุณต้องการไหม คุณ คุณแน่ใจไหมว่าต้องการหยุดการสตรีม โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดี บ๊ายบาย